สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอย ใกล้ๆกับซอยเข้าวัดบางปะกอก ก็จะพามาดูความคืบหน้า โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกมากันที่สถานีบางปะกอก สถานีบางปะกอกก็เป็นสถานีแบบยกระดับ ก็มีทางเข้าออกทั้งหมด 2 ช่องทาง และก็เชื่อมกับอาคารจอดรถของสถานีโดยตรง โดยอาคารจอดรถก็จะรองรับรถได้ 1,657 คัน ผู้รับจ้างก่อสร้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างการก่อสร้างในสัญญาที่ 5 สัญญาที่ 5 ก็คือช่วงตั้งแต่ดาวคะนองจนถึงครุใน ล่าสุดผู้รับจ้างก็ได้ทำการปิดเบี่ยงจราจรเพื่องานก่อสร้างสถานีบางปะกอก ในช่องจราจรฝั่งด้านขวาชิดเกาะกลาง ทั้งในด้านฝั่งขาเข้า และในด้านฝั่งขาออก ด้านฝั่งขาเข้าตั้งแต่ปากซอยสุขสวัสดิ์ 32 จนไปถึงซอยสุขสวัสดิ์ 28 และในด้านฝั่งขาออก ก็จะปิดตั้งแต่ซอยสุขสวัสดิ์ 19 จนไปถึงซอยสุขสวัสดิ์ 23 มีผลทำให้ช่องจราจรฝั่งขาเข้าเหลือ 3 ช่องทาง และฝั่งขาออกก็เหลือ 3 ช่องทางเช่นกัน ล่าสุด ทางผู้รับเหมาได้ล้อมรั้วในด้านฝั่งขาเข้าถนนสุขสวัสดิ์เพื่อเริ่มงานก่อสร้างทางเข้าออกรวมถึงก่อสร้างอาคารจอดแล้วจรแล้ว สถานีบางปะกอกตั้งอยู่ใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ 23 และซอยสุขสวัสดิ์ 25 มีจุดขึ้นลงทั้งหมด 2 จุดดังนี้ จุดที่ 1 อยู่บริเวณด้านข้างซอยสุขสวัสดิ์ 23 ในฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน พร้อมลิฟต์โดยสาร จุดที่ 2 อยู่บริเวณด้านข้างซอยสุขสวัสดิ์ 32 ในฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน พร้อมลิฟต์โดยสาร โดยทางเข้าออกทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะเชื่อมกับอาคารจอดแล้วจรของสถานีโดยตรง งานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ความคืบหน้าล่าสุดในสัญญาที่ 5 เดือนมีนาคม งานโยธาทำได้ 13.50% มีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตร 10 สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตร อีก 7 สถานี ตอนนี้ผมมายืนอยู่ ริมถนน สุขสวัสดิ์นะครับในด้านฝั่งขาออกบริเวณแถวคลองบางปะกอก ตรงนี้ก็เป็นภาพบริเวณแถวซอยสุขสวัสดิ์ 23 ในด้านฝั่งขาออก ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างอาคารจอดรถจร ยังไม่มีงานก่อสร้างนะครับ แต่มีการวางอุปกรณ์ไว้ บนพื้นที่ก่อสร้าง อาคารจอดรถจรก็จะเป็นทางขึ้นลงด้วย สำหรับสถานีบางปะกอกนะครับก็จะมีจุดขึ้นลงเพียง2จุดเท่านั้นนะ ที่อยู่ในด้านฝั่งขาออกและฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์ ก็มีการหล่อเสาบ้างนะครับแล้วก็มีการทำฐานรากเสาตอหม้อบ้าง ผมมาถ่ายก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ การจราจรคล่องตัวนะทั้งด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสุขสวัสดิ์นะครับ ด้านข้างของธนาคาร ในด้านฝั่งขาเข้าก็จะมีอาคารจอดแล้วจรนะครับ แล้วก็มีทางขึ้นลงด้วย ล่าสุดตอนนี้ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ล้อมรั้วนะ ผมมองดูด้านในนะครับ มีการปักตำแหน่งนะ เริ่มงานก่อสร้างแล้วนะครับสำหรับอาคารจอดแล้วจร เร็วๆนี้นะครับ คงมีงานขุดเจาะอย่างแน่นอนนะสำหรับอาคารจอดรถจรในด้านฝั่งขาเข้า ของสถานีบางปะกอก จุดขึ้นลงทั้งสองฝั่งนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะมีอาคารจอดแล้วจร ที่ก่อสร้าง ตรงข้ามกันเลย บริเวณซอย 23 นะครับ แล้วก็ซอย 32 ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีบางปะกอกโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ